ปั๊บ พร้อมไหม พร้อมจะฟังกันหรือยัง ใครมีคู่ไหนที่ มีมุมมองก็บอกได้นะ แต่ขอให้เป็นคู่สำคัญที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ อ่า เมื่อกี้มีลิงก์ ลิงก์มีอยู่แล้ว เพราะว่าผมติดเข้ามันอยู่ มาเริ่มกันที่ Bitcoin นะครับ นะ เริ่มมาที่ Bitcoin ก็ เอ่อ สำหรับ แนวโน้มที่เคยพูดไปแล้วนะครับ ในเรื่องของ week คุณเห็นไหม week ที่ผ่านมา เอ่อ ที่ผมบอกว่าถ้าตรงเนี้ยกรอบตรงเนี้ยมันสามารถปิดเขียวได้ เราถึงจะโฟกัสว่าเราจะหาจุดเข้า มาดูกันว่า time frame เล็กของมันอะทำไมมันถึงดีดขึ้นมา เอ้ย ดีดลงไป เอ่อ เดี๋ยวนะ จากที่ปิด น่าจะปิดเขียวบริเวณนี้มั้ง ใช่ไหม อ่า โอเค จุดใหญ่ๆมาก็คือจังหวะนี้ เหมือนจะขึ้น หลายๆคนอาจจะเข้าช่วงนี้ก็ได้ เนี่ย เริ่มเหมือนจะขึ้นใช่ป่ะ แล้วก็วุบวุบ คือพอมันวุบวุบเนี่ย ดูใน เอช สี่ นะ ผมขอดู day แป๊บนึง อ่ะ มันไม่ต้องโทษใครอ่ะ แค่ day ปักหัวแบบเนี้ย ตรงนี้น่าจะอยู่ในเวิร์กของ week เขียวก่อนหน้านั้นนะครับ เห็นปะ เห็น day ปักหัวปะ <coughs> ถ้า day ปักหัวแบบเนี้ย แล้วยังไม่หนีอ่ะ ก็ต้องรับชะตากรรมนะครับ นะง่ายๆเลย นะ ส่วน ถ้ามองใน เอช สี่ จังหวะที่มัน rejection ลงมาเนี่ย อืม เพราะฉะนั้นคนที่ ถ้าใครเป็นสาย future แล้วคุณเข้าออเดอร์ คุณอาจจะได้เข้าจังหวะนี้ หลังจากที่ wick มันเขียวถูกปะ พอ wick มันเขียวปุ๊บ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นจังหวะอะไรครับ engulfing เหมือนกราฟจะขึ้นใช่ไหม เออ คุณก็ต้องเข้า พอคุณเข้าปุ๊บ stop loss คุณต้องมีดิ มันเหมือนจะขึ้นจะขึ้นแล้วมันก็วูบทีเดียว ปรับ ปรับ ตรงนี้เราต้อง cut ออเดอร์ได้แล้ว ถูกปะ อืม เพราะฉะนั้นเรา ผมไม่ได้มาพูดในสาย future นะ อาจจะเปิดกราฟเป็น future ก็จริงอะนะ แต่ แต่ไม่ได้ future นะ จะมาพูดว่าสาย spot ว่าคุณ แล้วคุณจะ action ตรงไหน จุดปัจจุบันเป็น ไม่มีสัญญาณ day ไม่มีแน่นอน แต่สิ่งที่ผมจะรอคือผมก็รอ week นะ อาจจะไม่ถึงกับมันหรอก แต่อาจจะใช้ week เพราะฉะนั้น demand เหมือนกันครับ เหมือนคล้ายๆที่ผมวิเคราะห์ใน Forex อะ time frame ใหญ่ไอเนี้ยมีสัญญาณ demand ตัวนี้หยุดไม่ได้ละ demand ตัวต่อมาคืออะไรครับ ตัวนี้ นะ โซนประมาณ สองแปด สองแปดถึงสามสิบ ผมมองไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นการที่ลงมา สองแปดถึงสามสิบ คือวิเคราะห์บิตคอยน์ตัวเดียวอ่ะ มันเป็นสัญญาณให้ เช็คกับตัวคู่อื่นเลย คู่อื่นๆด้วยนะครับ อืม มันเป็นจังหวะที่เช็คกับคู่อื่นได้เลย ถ้า Bitcoin สามารถลงมาถึงกรอบนี้แล้ว week นะ week นี้ไม่ต้องพูดถึง ยังไงมันลงแน่ แต่ week หน้า week หน้าก็อาจจะแดงอีกสักสักหน่อย แล้วถ้า week week ถัดไปสอง week อะ <coughs> เริ่มกลับตัวได้เห็นไหม อาจจะเริ่มแบบเนี่ยยึกยักไปยึกยักมา ผมไม่รู้มันจะ sideway ตรงนี้แค่ไหน แต่ถือว่าตรงนี้ก็ยังเป็นกรอบเป็น demand ที่ที่มีความน่าเชื่อถืออยู่นะครับ เพราะว่าเขาเป็นจุดที่ทำให้กราฟขึ้นไป new high ก่อนหน้านั้น งั้นแสดงว่าตรงนี้ก็คือ ผมพูดง่ายๆนะ demand สุดท้ายอะ่ะ เออ ถ้าหลุดไปกว่านี้ เราจะวงการเราจะจะจะสั่นคลอนแล้ว <coughs> นะครับนะแต่มันเป็นทรัพย์สินไปแล้วล่ะนะ ผมว่าช่วงนี้แหละ รอจนกว่าเจ้าจะปิด week เขียวให้คุณอ่ะ เออ เขาจะปิด week เขียวให้คุณเมื่อไหร่ คุณก็ค่อยทยอยหาจุดเข้าซื้อช่วงนั้น แล้วก็รวมไปถึงคู่อื่นๆด้วยนะครับ โอเค <coughs> มาดูในส่วนของเอาอะไรดีตัวไหน ตัวไหน อี ที เอช แล้วกันนะ ไม่ค่อยไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะเขามี อี ที เอช เนี่ยเห็นไหม เปิดมาเป็น week ทรงเดียวกันเลย Demand เห็นไหม Demand เคยเหมือนจะเอาอยู่ ปิดเขียวด้วย แล้วก็วกมา เปิด อี ที เอช ก็เหมือนกับเปิด Bitcoin อ่ะ เห็นปะเนี่ย เพราะนั้นกว่าจะลงมาตรงเนี้ย ใกล้ถึงแล้วล่ะ เพราะนั้น week ของเขาเนี่ย เขาต้องมาปิด week ตรงนี้ให้ได้นะครับ ก็พันหกถึงสองพันอ่ะช่วงเนี้ย เขาจะมุดลงมาแล้วก็ rejection อะไร กลับขึ้นไปได้หรือเปล่า ตอนนี้ไม่ต้องไปไม่ต้องไป action อะไรเลยครับ ถ้าคุณเป็นสาย future แล้วคุณอยากเทรดคุณก็ต้องโฟกัสขาลงนะ แต่ถ้าคุณเป็นสาย spot อ่ะคุณก็นั่งทับมือไปเลยนะมันยังไม่มาแน่ กว่าคุณจะเข้าได้ก็ต้องให้แบบการอ่อนตัวมันเบาลงเบาลง แล้วก็มี pin bar หรือเป็น engulfing ก็ได้เป็นทิศทางขาขึ้น ถึงตอนนั้นอ่ะเออสาย spot ค่อยเริ่มเก็บนะครับนะ ตอนนี้ก็ไม่เก็บเงินสดไว้ในมือก่อนนะ ไม่ต้องรีบ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นการลงแรงรอบที่สองนะ ผมมองนะเนี่ยก่อนหน้านี้ยังลงมาไม่เท่าไหร่ แต่ก่อนนู้นน่ะที่ขึ้นไป สี่พัน แล้วลงมาหวบเนี่ยไอเนี่ยตอนเนี้ยเห็นปะเขาก็ลงมาหาอะไรครับ หา demand ใช่ปะเคยลงมาหา demand นี่ไง แล้วก็ยังดีขึ้นไปได้ สุดท้ายก็ปรับตัวขึ้นจาก demand ตรงนี้ได้ แต่ตอนนี้มาถึง demand สุดตรงนี้ละ ถ้าตรงนี้เอาไม่อยู่เนี่ยหนัก ผมบอกได้เลย จะไปปรับฐานตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย ลงไปเจ็ดร้อยแปดร้อยหรือเปล่า เห็นปะอืมมันมีเจ้าตลาดลากกันอยู่เนี่ยตอนเนี้ย เพราะนั้นเข้าให้ถูกทางถูกจังหวะนะครับ ก็จะไม่เสี่ยงเท่าไหร่ <coughs> มาดูตัวไหนดีวะ อะตอม อะตอม อ่ะ ขอดูอะตอมหน่อยนะ ตัวนี้ มีโปรเจกต์เยอะนะครับสำหรับอะตอม ก็ ถ้ามองดูจาก week นะครับ ก็ลงมาแรงอ่ะ ชัดเจนแหละนะ เคยขึ้นไปแรง เป็นทิศทาง ถ้ามองจาก week โอ้ย ถ้ามองจากจุดตรงนี้นะ อาจจะไม่ได้ใช้ week นะครับ ถ้าอย่างที่ผมเห็นนะ ถ้าสมมุติเขาไม่ได้มีอะไร แต่ว่า ตรงเนี้ยคือโซนตอนเนี้ยที่กำลังวิ่งอยู่เนี่ย อย่าง day ของอะตอมเนี่ย ถ้าอะตอมไม่สามารถที่จะมุดลงต่อได้ แต่เล็กลงเล็กลงแล้วก็ดันไปมีแบบ rejection ในขาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย โซนนี้เลยนะ เนี่ยของราคาประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ แถวๆเนี้ย ถ้าดันตัวขึ้นไปได้ เนี่ย ถ้า rejection ได้เนี่ย ดูในกรอบ day นะ เพราะตรงนี้ก็คือเป็น demand ที่สำคัญนะครับ นะ <coughs> ถ้าเขาดันตัวได้อาจจะค่อยเข้าซื้อได้นะครับ แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นนี่คือผมดูกรอบเล็กของอะตอมนะ อะตอมคือต้อง rejection นะ อาจจะใช้ day เนี่ยเป็น pin bar engulfing เนี่ย ค่อยใช้ได้ แต่ณปัจจุบันเนี่ยระวังแรงลงให้ดีนะครับ อืม หรือถ้าใครจะแบบรอ week เลยนะสำหรับอะตอมเนี่ยผมมองว่าถ้ารอ week เลย ถ้าโซน สิบหก อ่ะ สิบหก สิบ สิบหก เหรียญถึง ยี่สิบสี่ เหรียญเอาไม่อยู่เนี่ย ปรับตัวขึ้นไป rejection เขียวไม่ได้ในกรอบ week อะลงมานี่เลยครับ แปดถึงสิบสอง เลย นี่คืออะตอมนะ ถ้าใครเป็นสาย spot เก็บ เหรียญนี้น่าเก็บนะ อ่า ตรงๆนะ เหรียญนี้ก็น่าเก็บนะครับ อืม เนี่ย ตอนนี้เป็นขาลงละ เขาจะเบรก เขาจะ rejection กลับมาใน ใน ในทิศทางตอนไหน เนี่ย ก็ว่ากัน ประมาณนี้ แต่ถ้ากรอบ day ก็ปัจจุบันที่ผมเอาให้ดูเนาะ เมื่อกี้นะ เออ เออ มาดูคู่หูคู่ฮาของผมอีกอันนึง เอดา นะครับ เอดา เอดา เนี่ย ต้องบอกว่าถ้าเขายั้ง อยากจะให้เขายั้งได้นะ เพราะตรงเนี้ยถือว่าเป็นจุดที่มันจะทำให้เขาล่วงลงหนักเลย ถ้าเขายังต้านไม่ไหวนะ ถ้าเขายังต้านไม่ไหว แต่ถ้าอีกทีนึงอ่ะ ถ้าหลุดลงไปอ่ะ ไปนี่เลย ศูนย์จุดห้า ประมาณเนี้ย คือราคาจะลงอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ จากปัจจุบันอ่ะ ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้โทษที ลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบันนะ เอด้า นะ ซึ่ง เอด้า ผมก็ยัง ชอบอ่ะ เออ นะ มัน คือถ้าเราศึกษาลึกในเบื้องลึกของเทคโนโลยีของเหรียญน่ะ ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมราคามันยังไม่ได้พุ่งขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะ เขาผลิตมาเยอะด้วยก็ได้นะครับ นะ แต่ถ้ามองจริงคือ เทคโนโลยีของเหรียญมัน มัน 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 มันมากนะครับ แล้วถ้า สถานการณ์ บิตคอยน์ มันดีทุกอย่างมันดีแล้วมี เอ็น เอฟ ที เข้าไปเสริมในเทคโนโลยีของ เอ ได้อีก โอ้โห นะ ใคร จะใช้คำว่ารู้งี้ก็ไม่ได้ละนะ เพราะว่า ชั่งใจกันมานาน <coughs> เอ่อ ไปดูในกรอบ day นะ คือถ้าพูดตรงๆผมไม่อยากให้ เอ ด้า มัน มันมุดลงอ่ะ เออ เนี่ย เนี่ย เริ่มมี rejection มีแรงเข้าซื้อแล้ว จะมีจังหวะให้เข้าตามหรือเปล่า ไม่รู้ อัน เอ ด้า เหมือนกันครับ ไม่ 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 เอ่อ ไม่ ไม่โฟโมว่าจะเข้านะครับนะ แต่ คิดว่าเขาอาจจะวิ่ง ถ้าเขาไม่ลงมาตรง demand ตัวนี้นะ ราคาที่ ศูนย์จุดห้า เนี่ย ก็ อาจจะเป็นการที่เขาอาจจะเล็กไปนะ sideway สมมตินะ sideway ออกข้าง เล็กไปเล็กมาแล้วก็มุด แล้วก็เหมือนกับอาจจะมี pin bar อะไรอย่างเงี้ยอีกสักทีนึง นึกออกไหม เออ เป็น week อ่ะ week อาจจะเริ่มเขียวขึ้นอ่ะ อะไรเงี้ย ระหว่างชะลอที่ไปรอลุ้นว่า บิตคอยน์ จะทะลุ สองพัน สองหมื่นแปดพัน หรือเปล่า อืม อาจจะ sideway ข้าง ถ้าไม่ทะลุกลับมาได้ เอด้ามาด้วย โอ้ยิ่งเป็นสัญญาณเข้าที่ดีเลย นะครับ อืม แต่ส่วนตัวผมต้องหนีอ่ะ เพราะถือไว้เยอะนะครับนะ พอมันทะลุ week เนี่ยผมหนีละ ก็ถามว่าขาดทุนไหมก็ขาดทุนแหละ อืม ถือ ถือไว้จังหวะที่มัน rejection ตรงเนี้ย คิดว่ามันจะ เอ้ย ดีละ แต่พอสถานการณ์วิ่งแบบนี้ก็ต้องหนีครับนะ นี่ไม่หนีไม่ได้ มันเป็นการ cut loss ทั่วไปนะครับ อืม เนี่ย ซัดกันนัวเลยตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไป ลุ้นไปเสี่ยงอะไรพวกนี้หรอกนะครับ ให้เขาว่ากันไป เพราะพวกนี้บางทีมันอาจจะเทรดเป็น grid อะนึกออกปะเออ อาจจะเทรด grid ปึ๊บปั๊บปึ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 ๊บนะ หรือบาง หรือ ดี ซี เอ ไว้อะไรเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน rebalance อะไรเงี้ย เนี่ยนะครับนะ พวกนี้ แต่ถ้าเรารอคือ ก็รอจนกว่า week จะเขียว หรือใครเซียนๆหน่อยก็ไปดูว่า เฮ้ย อาจจะมี rejection ใน day แล้วหรือเปล่า ใช่ไหม มี rejection ใน day ปุ๊บ อ้าว ไอ้ด้าเขียวเว้ย เฮ้ย ไปต่อไปต่อ เนี่ย คุณก็อาจจะมาเข้าเอาตอนนั้นก็ได้ นะครับ โอเค ไปคู่ไหนดี เอ่อ ลิงก์นะ เมื่อกี้มีคนขอลิงก์มา เอ่อ ตัวลิงก์ โห มองอย่างนี้คือ มุดอย่างเดียวละ ใช้ day ไม่ได้ ลิงก์ต้องมองสัปดาห์ละ นี่ไง มองไม่ยากเลย ถ้าลิงก์มองตรงนี้นะ ผมเห็น เอ่อ demand อยู่ในโซนนี้นะครับ ลงมาอีกหน่อย ราคา โห น่าจะเป็นจุดที่ผมเคยบอกเลยเนาะ แม่ง แล้วมันมาจริงๆ ลิงก์ตอนแรกที่จะแบบมีพลังในการดันขึ้นมาแล้ว แต่ก็มุดลงมาตามพี่ใหญ่เขาแหละ กรอบนี้ครับ เป็นกรอบเฝ้าระวังสำหรับลิงก์นะ แปดถึงสิบสอง เหรียญ แปดถึงสิบสอง เหรียญต้องทำไงครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ นั่งเฉยๆ รอดูว่าโซนเนี้ย week จะเขียวได้หรือเปล่า ถ้า week ลงมาแล้วก็เขียวได้นะครับ ถ้า week เขียวได้ก็ค่อยหาจังหวะเข้านะครับ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปสุ่มอะว่าโหราคาต่ำขนาดนี้แล้วฉันจะได้เข้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย เนี่ย pin bar หรือเปล่า engulfing หรือเปล่า ทำไมต้องรอสองแท่งพวกนี้ เพราะมันเป็นแท่งสัญญาณที่สำคัญที่ทำให้รู้ว่าคนซื้อเริ่มเข้ามาแล้ว ตลาดเริ่มเป็นบวกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ไม่ว่าคุณจะเทรด spot หรือคุณจะเทรด future ก็ตามนะ คุณต้องมีสัญญาณใหญ่จาก time frame พวกนี้ก่อน แล้วคุณค่อยจะไปย่อยดู time frame เล็กเพื่อหาจุดเข้าที่ได้ stop loss ต่ำๆอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็นคน spot ก็ไม่ต้องไม่ต้องอะไรเลยครับเนอะมองปุ๊บอ่ะถ้าจะเก็บกี่เหรียญว่ากันไป ก็วางออเดอร์แล้วก็ไปนะครับ <coughs> นะ ลิงก์ประมาณนี้ เอ่อ ไปอะไรดีวะ ไอโอต้าหรอ เอฟ ที Doge Matic เอาอะไรดีอ่ะ เอ้ย กาล่าดีกว่า กาล่า กาล่า คนที่ถือโหนดนี่ตาย ยับ ยับ โห ในกราฟของตัว Fx โห ลงมาต่ำจัดอ่ะ โอ้โห คนซื้อโหนดนี่น้ำตาลินนะผมว่านะ แล้วก็น่าจะเทขายกันกระจายด้วย กาล่าเหรอ โห ไม่มี ไม่มีแนวรับที่จะให้สังเกตเลยอะ แต่ถ้าให้แนะนำนะ นะ ถ้าให้แนะนำนะ มันอาจจะปรับฐานลงไปใหม่ที่ไกลกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นจะลงมาไกลแค่ไหนไม่รู้อะ แต่อย่างน้อยอะ วีคของคุณอะต้องเขียวนะครับ วีคของกาล่าของคุณอะต้องเขียวก่อนนะครับ เออ จะเขียวหรือเขียวหรือจะเป็น pin bar หรือเป็น engulfing อะไรก็ไม่รู้อะ คือต้องเป็นอย่างนั้นก่อนนะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะถือกาล่า จะเข้าซื้อกาล่าที่เห็นราคามันต่ำอะ อย่าคิดว่าตรงนี้มันต่ำแล้วนึกออกปะมันอาจจะต่ำได้อีกก็ได้ ใช่ไหมเออ นะครับ เพราะฉะนั้น GALA รอหน่อยนะครับ รอให้ week เขียวนะ เออเป็น week ที่แบบ อย่างน้อยๆก็ต้องแบบชูโรงได้อะว่า เฮ้ย ฉันมีแรงในการที่ดันขึ้นนะอะไรหรือเป็นแท่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปกลัวว่าได้ราคาสูงหรอกครับ เออ กลัวว่าเข้าแล้ว ถ้ามันถ้ามันกลายเป็นว่าเหมือนดอยแล้วก็ดอยแล้วดอยอีกอย่างเงี้ย อันเนี้ย เออใช่ไหมถ้าเข้าแล้วมันต้องเข้าแล้วไปอ่ะเออเข้าแล้วไปแล้วเป็นจังหวะในการที่เราเก็บได้ แต่ถ้ามองว่าเฮ้ยฉันเห็นอนาคตของเหรียญราคานี้ต่ำฉันทิ้งเงินมาได้ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เออ นะสาย spot ก็ประมาณนี้นะครับ อืม เอ่อ ตัวต่อไปที่มองคือ มองเป็นตัว ตัวที่ผมชอบแล้วกันเออคริปโตคริปโต ตัวนี้ก็เหมือนเป็น Exchange นะครับนะที่กำลังพัฒนานะแล้วราคาอยู่ต่ำมาก ศูนย์จุดสาม เองนะครับเออ เอฟ ที ที เออ เอฟ ที ที เอฟ ที ที ได้เดี๋ยวผมดูดูให้นะครับ เอาคริปโตก่อนนะเหรียญ Exchange เหมือนกัน คือมันต้องพูดตาม Bitcoin อะเรียกว่าทั้งแผงอะพูดตาม Bitcoin ถ้า week คุณไม่เขียวอะ คุณก็ต้องหาจังหวะในการ sell ต่อไปอะถ้าสาย future นะ เออแต่ถ้าเป็นสายที่แบบ spot อะ แล้วคุณจะซื้ออะ เหรียญไหนที่คุณเห็นอนาคตคุณก็อาจจะซื้อก็ได้ นะแต่ระวังว่าราคาจะลงไปอีกครึ่งหนึ่ง นะครับ ถ้าอย่างมองตอนนี้ในคริปโต ราคาก็เหมือนจะสูงนะครับแต่ในเมื่อถ้า week ยังไม่เขียวผมก็ไม่เข้า อ่ะแต่ถ้าดูใน day เฮ้ยมีสิทธิ์เว้ย ใน day ของคริปโตเนี่ย ตรงเนี้ยโซนเนี้ยถือว่าเป็น demand zone เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเข้าก็อาจรอถ้า day ของคริปโตเขียว ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ทำให้คุณเข้าก็ได้นะเอออาจจะเข้างัดตรงนี้เลยก็ได้ แต่โซนเนี้ย ต้องกลายมาเป็น day เขียวก่อนนะ แต่ผมไม่ได้บอกว่า day เขียวจะทำให้ขึ้นได้นะเอออย่างน้อยก็ต้องรอ week จนเขียวแค่ตอนเนี้ยเขามาอยู่ในจังหวะที่เป็น demand เก่าเท่านั้นเอง อืม หรือถ้าลงไปอีกเนี่ยมันจะกลายไปเป็นเห็นไหม จาก ศูนย์จุดสามหก เนี่ยลงไปอีกที ศูนย์จุดหนึ่งแปด มันลงไปอีกเท่าตัวหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นแทนที่ถ้าถ้าคุณแบบรีบอะคุณอาจจะได้จังหวะที่คุณได้ต้นทุนแพงกว่าเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะ นั้นสำหรับผมผมรอนะครับเออถ้ามีเขียวมาอาจจะลองแย่แต่ถ้าแย่เข้าไปออเดอร์เข้าไปแล้วเนี่ยผมก็จะ stop loss ไว้ low เลย อืมเทขายตอน low นี่แหละ นะครับ ไม่ไม่อยากจะถือไว้แบบเวอร์วังอะไร นะเพราะว่าผมยอมเสียตรงเนี้ยถ้าเกิดมันมุดทะลุมาผมยอมเสียตรงเนี้ยนิดเดียวดีกว่า แต่ถ้าขึ้นมันก็เราก็กำไรนึกออกปะเออถ้าขึ้นไปแบบ จาก ศูนย์จุดสาม เนี่ยขึ้นไป ศูนย์จุดหก เนี่ยผมก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ก็อาจจะต้องดูว่าจะควรจะหนีไหมหรือควรจะอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันใหม่นะครับ อย่างที่มองอ่ะโอ้โหอนาคตอีกไกลนะ ซี อาร์ โอ แล้วก็เขา co กับหลายหลายอย่างอ่ะไป co กับ เออนะหลายหลายโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย อืมก็ เหมือนเป็น น้องๆ FTX อ่ะนะครับนะที่ผมมองมองนะ อาจจะพัฒนาตัวเองให้ให้เป็นระดับนั้นได้ นะครับ จากการสปอนเซอร์หลายๆที่ก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม <coughs> แล้วก็ ประมาณนี้นะครับนะสำหรับ ซี อาร์ โอ นะครับนะถ้าใคร spot ก็รอดูสองจังหวะถ้าสมมุติยังแดงต่อเนื่องนะก็ ต้องไปดูว่า ศูนย์จุดหนึ่งแปด ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เนี่ยไหวหรือเปล่า ถ้าไหวก็อาจจะค่อยเก็บนะแต่สุดท้ายก็ต้องรอ week เขียวจนได้นะครับ โอเค เอฟ ที ที เหรียญของ FTX มีอะไรต้องพูดอะครับ อ่ะ คล้ายกันนะครับนะก็คล้ายกับ Bitcoin อ่ะ demand เขาอยู่ตรงนี้ เนี่ยลงมาอีกหน่อย กราฟ week นะครับ อืมกราฟ week ของเขา น่าจะลงมาแถว demand ตรงนี้นะครับผมมองว่า demand ตรงนี้ของ เอฟ ที ที นะ ประมาณราคาที่ เอ่อ สามสิบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ้ย ประมาณยี่สิบตีว่ายี่สิบถึงสามสิบช่วงนี้เลย ไม่ต้องทำอะไรครับ ง่ายๆรอจนกว่า week จะเขียวขึ้นมาแค่นั้นเอง เอฟ ที ที นะครับ week เขียว ทำไมพูดแต่ซ้ำๆเดิมๆก็มันวิ่งตาม Bitcoin หมดอะให้ผมพูดอะไรอะ เออเพราะนั้นถ้า week มันเขียวสิ่งที่คุณต้องทำคุณก็ถ้าคุณ spot คุณก็อาจจะเข้าเลยแต่ถ้าคุณเป็นสาย future คุณก็หาจังหวะใน เอช สี่ <coughs> หรืออะไรพวกเนี้ยหา demand ที่ <coughs> มันเริ่มที่จะงัดตัวขึ้นงัดตัวขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วค่อยเข้าไป นะครับแต่สัญญาณที่ต้องมาก็คือ ต้องมาให้ชัดก่อนอะเออ week ต้องมาก่อนนะครับนะถ้า week ไม่มาแล้วคุณไปเข้ามัน ยังไงก็เสี่ยงนะครับประมาณนั้น นะ น่าจะมาสี่ห้าคู่ละ เนี่ยคู่ไหนอีกดีว่า คู่ไหนดีว่า อืม ลิงก์ไปแล้ว Dogecoin เฮ้ยดู Dogecoin ดีกว่า Dogecoin นะ เหรียญพี่อีลอน Dogecoin ดูจากภาพน่าจะลงไปอีกครับ อืม น่าจะมีแววที่จะลงไปอีก ลงไปน่าจะถึงเนี่ย demand ตรงเนี้ย แถวราคา ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์ เดี๋ยวนะตรงนี้ตรงไหนวะ ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์หก เนี่ย เออ เรียกว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สี่ เนี่ย ถึง ศูนย์จุดศูนย์หก แล้วกัน นี่น่าจะเป็น demand ของเขาข้างล่างนะครับ อืม เนี่ย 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 เพราะอีลอน มัสก์ไม่น่าปล่อยให้ราคาต่ำกว่านี้ นะครับ นะ ผมว่าอีลอน มัสก์น่าจะเริ่มเก็บราคาตรงนี้ เพราะมันเป็นจังหวะที่สำคัญแล้ว แต่สำหรับเราเราอ่ะ เราไม่ต้องไปเดาหรอก เพราะว่าถ้าเกิดลงมาแล้วเราเดาแบบเราอยากขึ้นไป โอเค ถ้าเป็น spot แล้วคุณมองว่ามีเงินเย็นเก็บก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นจังหวะที่สวย แต่สำหรับผมเนี่ย ผมก็กึ่งๆ มี future บ้าง spot บ้างเนี่ย ถ้าผมจะเก็บ Dogecoin เนี่ย ผมก็จะเก็บตอนที่ พี่ใหญ่เข้ามา Time Frame ใหญ่เริ่มกลับตัว นะครับ ก็เหมือนเดิมกราฟ week ผมว่า รอสังเกตการตรงนี้ของกราฟ week นะครับ ถ้ามาแล้วถึงแม้เฮ้ยกราฟ week จากลงสมมุติลงไป low ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วถ้าผมเข้าออเดอร์ผมอาจจะสมมติอ่าสมมติแสนหนึ่งสมมุติผมผมได้ผมอาจจะได้เหรียญประมาณสมมุติแสนเหรียญใช่ไหมอ่าสมมุติได้สองแสนเหรียญ แต่พอผมรอ week ปิดตัวเนี่ย ต้นทุนมันอาจจะเพิ่มมาอีกสองเท่า แต่ส่วนตัวของผมอะผมไม่สนใจ จะได้ต้นทุนสองเท่าได้เหรียญน้อยลงก็ช่าง แต่ผมเข้าออเดอร์ปุ๊บเนี่ยสัญญาณเป็นบวกต้องมา ไม่ใช่เข้าแล้วยังต้องมากังวลว่า เมื่อไหร่มันจะขึ้นสักที นะครับผมจะเข้าจังหวะเมื่อ <coughs> เข้าปุ๊บแล้วมันต้องไปอ่ะ ไปไม่ไปไม่รู้แต่แต่เราวางแผนแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นของ Dogecoin นะฮะ <coughs> อืม นะ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะมีอะไรเสริมเพิ่มเติมละ นะครับนะตัวอื่นก็ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับตอนนี้ โฟกัส Bitcoin เป็นหลักเลยว่า Bitcoin ถ้าลงมาในกรอบราคา สามหมื่น ถึง สองหมื่นแปดพัน เนี่ยอย่างเมื่อต้นคลิปที่บอกอะ ถ้า week ปิดเขียวไว้ได้หายนะ ผมพูดเลย อืม ถ้า week ปิดเขียวไม่ได้ของ Bitcoin หายนะเลย จุดต่อไปที่ที่จะลงมาเล่นเนี่ยมันจะกลายเป็นนี่แล้วไง หมื่นห้าสองหมื่น ถ้าตอนนี้ rejection ไม่ได้ แต่ ผมว่าน่าจะได้แหละตอนนี้กำลังแค่ลงมาขนาดนี้มันก็สุดแล้ว คนก็แบบ พากันตายกันบรมแล้วนะครับอืม เพราะมันเป็นมันเป็น asset แล้วอะนะครับมันเป็นทรัพย์สินแล้วอะ Bitcoin อะ มันจะลงต่ำขนาดนี้มีแรง ขนาดนี้ผมว่า เดานะ ต้องเรียกว่าเดานะ ไม่น่าจะลงมาขนาดนั้นได้นะครับนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าก็ต้องการที่มันเป็น asset ที่ราคาขึ้นไปขนาดนี้ แล้วราคาลงมาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันต้องมีเจ้าใหญ่ที่เขาถือคำโตอยู่ แล้วเขาก็พร้อมที่จะงัดขึ้นอีกรอบ ไม่ให้ทรัพย์สินของเขาด้อยลงไปกว่านี้ อืมนะครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะแต่ว่าเป็นความรู้สึกลึกๆนะครับนะที่ที่โลกมันกำลังจะเปลี่ยนไป แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะลงมาขนาดนั้นนะครับ แล้วก็มันก็สวนทางกับ มันก็ผนวกกับว่า ยู เอส ดี นะ ที่เราวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านั้นใช่ไหมว่า ยู เอส ดี เริ่มอ่อนค่านะ แล้ว ยู เอส ดี อ่อนค่า โอเค มันไปโตที่ทองคำไปโตที่น้ำมัน แล้วทำไมยังไม่มาโตที่คริปโตเคอเรนซี มันน่าคิดไง เพราะนั้นเงินเนี่ย ตอนเนี้ย ผมว่าเงิน ยู เอส อ่ะ คนมาถือเงินสดพร้อมแล้ว คือเจ้าใหญ่นะ เขามาถือ ยู เอส อาจอาจจะไปถือทองคำด้วย ไปถือน้ำมันด้วย แต่ผมว่าต้องมี เขากำลังเก็บช็อตที่เก็บเงินสดที่รอซื้อในจังหวะสำคัญของพวกตระกูลคริปโตเคอเรนซีอยู่แน่นอนนะครับ มันก็ตอนนี้เป็นจังหวะที่ใครใครเห็นจังหวะของเหรียญไหนอาจจะเอาเรื่องเลยก็ได้นะ เอออาจจะแบบปื้ดเลย เหรียญไหนจะแจ็คพอตหลังจากถ้าบิตคอยกลับตัวได้ อืมนะฮะโอเค เป็นการมุมมองส่วนตัวนะครับนะ ใครเอ่อได้มุมมองก็ไม่ได้แนะนำลงทุนอะแต่ว่าเป็นมุมมองตรงเนี้ยผิดบ้างถูกบ้างก็ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะ เป็นการแชร์เฉยๆนะครับ โอเค วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับนะ เจ็บคอมาก เป็นหวัดนะครับนะ ฉีดวัคซีนมาเป็นหวัดก็เลยโหไม่ไหว <coughs> เมื่อวานก็ต้องพักนะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับนะยังไงก็หวังว่ารออีกนิดนึงสำหรับคริปโตเคอเรนซีนะครับนะ ก็อดใจรอนะครับ แล้วใครยังไม่มี FTX เนี่ย FTX เนี่ยเทรดง่ายนะนะครับนะ เป็นหนึ่งโบรกที่ดี แล้วก็มีส่วนลดนะครับ สมัครกับลิงก์ข้างล่างก็มีส่วนลดให้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณคนที่ดูย้อนหลังด้วยนะครับ ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ รักษาสุขภาพทุกท่านเนาะ บ๊ายบาย โอเค